เฮ้ยแกอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นจังแต่ไม่มีแรงบันดาลใจเลยทำไงดีอะ
แล้วพวกแกล่ะมีแรงบันดาลใจอะไรกันเหรอ
สำหรับเรานะแรงบันดาลใจของเราก็คือเรื่องอาหารนั่นแหละอย่างเช่นพวกซูชิอ่ะอือหือเห็นแล้วอยากกินเลย
โอ้ยพูดแล้วหิวข้าวเลยเนี่ยโอ้โห
แล้วแก
เราเหรอเราอยากไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นน่ะโอซาก้าไกโดโอกินาวาอยากไปทุกๆที่ในญี่ปุ่นเลย
อยากไปเยอะไหมเนี่ย
สำหรับฉันนะแกวัฒนธรรมญี่ปุ่นน่ะก็แบบเป็นวัฒนธรรมที่มีความน่าสนใจอย่างเช่นจัดดอกไม้อิเกบานะชงชาเขียนพู่กันฉันเคยทำมาหมดแล้วแหละ
สำหรับฉันนะ ฉันต้องอนิเมะเท่านั้นตอนเด็กๆอ่ะชอบดูโดราเอมอนมากมาก แกว่าฉันเหมือนชิซุกะปะ
ฉันว่าแกมันเจโกมากเลย สำหรับฉันนะแกต้องผู้ชายแล้วแหละหล่อมากเลยดาราแต่ละคนเนี่ยเห็นแล้วแบบโอ้ยกรี๊ดเลย แล้วแก
แก
ล่ะ
อีกคนก็มีแรงบันดาลใจอย่างนั้นอีกคนก็มีแรงบันดาลใจอย่างนี้แล้วฉันล่ะแรงบันดาลใจคืออะไรนะ
ถ้ามีแรงบันดาลใจเยอะขนาดเนี้ยมาแชร์กันไหมล่ะ
แล้วเจอกันที่สยามมาแล้วกันหาที่บูธมอรังสิต